วันนี้เวลา 7:17 น.ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดเนื้องอกบริเวณท้องให้กับสุนัขสายพันธุ์ผสมเพศผู้ชื่อนานะ อายุ 9 ปี และผ่าตัดเนื้องอกบริเวณลำคอและเนื้องอกที่อัณฑะให้กับสุนัขสายพันธุ์อเมริกันพิทบูลเพศผู้ชื่อร็อกกี้อายุ 7 ปี ในการนี้ทรงเตรียมเครื่องมือทางการสัตวแพทย์สำหรับทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ เสร็จแล้วทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดสุนัข และทรงใช้ยาดมสลบคงภาวะการสลบ พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพตลอดการผ่าตัด เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับภาวะการเกิดเนื้องอกบริเวณผิวหนังของสุนัขพบได้ทั่วไปในสุนัขเพศผู้และเพศเมีย หากปล่อยทิ้งไว้นานจะมีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งได้ ดังนั้นเจ้าของสัตว์เลี้ยงควรหมั่นสังเกตความผิดปกติบริเวณใบหน้าและตามลำตัวของสัตว์อยู่เป็นประจำ หากพบก้อนเนื้อที่ผิดปกติ ควรนำสัตว์ไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด โดยการเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อหาสาเหตุที่ชัดเจน เพื่อหาแนวทางการรักษาที่เหมาะสม ซึ่งการผ่าตัดหรือร่วมกับการใช้ยาเคมีบำบัดและฉายแสง จะเป็นการป้องกันการลุกลามได้ดีที่สุด